ยุคสมัยนี้ผู้คนหันมาใส่ใจสุขภาพ รับประทานผักผลไม้ รวมไปถึงธัญพืชกันมากขึ้น เราไม่ควรกินยาเป็นอาหาร แต่กินอาหารให้เป็นยาดีกว่าค่ะ ลองหันไปมองธัญพืชพื้นบ้านอย่างเจ้างาดำดูสิคะ อุดมไปด้วยสารอาหารมากมาย เรียกได้ว่าเป็นเม็ดเล็กพลิกโลกเลยล่ะค่ะ งาดำ ราชันแห่งธัญพืชที่มีความมหัศจรรย์และสรรพคุณเป็นเลิศมาร่วม 5,000 ปี แถมยังมีสารอาหารมากมาย แล้วยังมีแคลเซียมสูงกว่านมวัว 3-6 เท่า ดร.ปรัชญาคงทวีเลิศ นักวิจัยดีเด่นที่ได้รับรางวัลมากมาย หนึ่งในนักวิจัยผู้ปิดทองหลังพระมายาวนานกว่า 20 ปี ซึ่งเป็นผู้ค้นพบสารมหัศจรรย์เซซามินในงาดำ เจ้าเม็ดจิ๋วแต่แจ๋วที่เรากำลังตามหาคุณค่ามหาศาลของมันอยู่ละค่ะ อาจารย์ปรัชญาคะ
ครับ สวัสดีครับ
อาจารย์คะอยากรู้จังเลยค่ะว่าเจ้าเซซามีนเนี่ยคืออะไรกันคะ
ครับเซซามีนเนี่ยเป็นสารที่นักชีวเคมีจัดว่าอยู่ในกลุ่มของลิกแนนนะครับ ซึ่งสามารถที่จะแยกได้จากเม็ดงา
ค่ะ
ซึ่งอาจจะเป็นงาดำงาขาวงาแดงก็ได้นะพบว่าสารเซซามินเนี่ยมีประโยชน์มากเลยต่อสุขภาพของเรานะครับซึ่งองค์ความรู้ของแพทย์แผนโบราณของไทยก็บอกว่างาโดยเฉพาะน้ำมันงาเนี่ยเป็นลักษณะใช้สามารถต่อกระดูกได้
โอ้ ว้าว
นะครับ แล้วก็เลยมีความคิดว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเราน่าจะใช้วิทยาศาสตร์เนี่ยไปสามารถที่จะไปพิสูจน์หรือประยุกต์ใช้
เอ๊ะอาจารย์คะแล้วอย่างนี้เราก็สามารถเลือกรับประทานงาตามธรรมชาติได้เลยใช่ไหมคะ
ได้ครับก็สนับสนุนให้ทานนะครับแต่ข้อที่ควรระวังเกี่ยวกับเรื่องของการทานงาก็มีอยู่
ค่ะ
2-3 ข้อนะครับข้อที่ 1 ก็คือการเราจะต้องบดมันให้มันป่นซะก่อนนะครับเพราะว่าโครงสร้างของงาข้างนอกเนี่ยแข็งมากข้อที่
ค่ะ
2 ก็คือต้องทำให้มันสุกซะก่อนโดยการไปคั่วที่ 3 ก็คือการที่เราจะต้องระวังในการเก็บรักษาก็ค้นพบว่าเซซามินในงาเนี่ยมีฤทธิ์ในการช่วยดูแลเกี่ยวกับเรื่องของการเผาผลาญไขมันดูแลเกี่ยวกับเรื่องของการดูดซึมคอเลสเตอรอลที่สำคัญก็คือช่วยดูแลเกี่ยวกับเรื่องของความดันโลหิตสูงด้วย เซซามินจากงาเนี่ยสามารถลดการเสื่อมสลายของกระดูกอ่อนซึ่งเป็นสาเหตุของโรคข้อเสื่อม
งานวิจัยสำคัญของดร.ปรัชญา สามารถนำมาประยุกต์ใช้เอื้อประโยชน์ต่อวงการแพทย์ ช่วยเหลือผู้ป่วยให้หลุดพ้นความทุกข์ทรมานจากความเจ็บป่วย โรคข้อเสื่อม ข้ออักเสบ โรคกระดูกต่างๆ พร้อมกับประหยัดงบประมาณด้านสาธารณสุขของรัฐ และสร้างรายได้เข้าประเทศ จากการส่งออกเวชภัณฑ์ฝีมือคนไทยไปต่างแดนด้วย และตอนนี้เพื่อนของโยอีกคนนึงเขาก็ไปรออยู่ที่แลบของดร.ก่อนแล้วค่ะ เพราะเขาอยากรู้มากๆเลยนะคะ ว่าเม็ดงาเม็ดเล็กๆ จะกลายเป็นเซซามินที่มหัศจรรย์ได้ยังไง
สวัสดีครับ อ้าวอาจารย์กำลังบดงาอยู่พอดีเลย ผู้ช่วยอาจารย์ปรัชญาในแลบครับ ได้งาบดแล้วทำไงต่อครับ
ก็นำมาสกัดด้วยสารสกัดนะคะ ในที่นี้เราก็ใช้เฮกเซนค่ะ แล้วก็ทำให้สารเนี่ยมันบริสุทธิ์มากขึ้น โดยการเอามาผ่านคอลัมน์โครมาโตกราฟีแล้วก็จะแยกออกมานะคะ ได้ทั้งหมด7 fraction ไปทดสอบดูว่า fraction ไหนนะ ที่มันเป็นสารสกัดเซซามีนนะคะโดยวิธี HPLC
จากนั้นเราก็จะนำสาร organic solvent ที่ได้มาระเหยแห้งให้เป็นโคลนเปียกๆ และนำโคลนที่ได้เข้าเครื่อง lyophilizer ไว้1คืน เพื่อให้กลายเป็นผงเซซามินสำหรับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร และใช้ในการวิจัยต่อไปครับ ผ่านไปแล้วนะครับ1คืนได้สารสกัดเซซามินบริสุทธิ์ออกมา แค่เนี้ยจริงๆเนี่ย ลักษณะผลึกนะครับจะเป็นผลึกใสเม็ดเล็กๆรูปเข็มนะครับ ถ้าหากเรามีงาดำ1ถังจะได้สารเซซามินทั้งหมด 21.5 กรัม เป็นมูลค่า 300,000 กว่าบาทจะได้เท่ากับรถ1คันเลยทีเดียว จากจุดเริ่มต้นภูมิปัญญาชาวบ้านผ่านการพิสูจน์ด้วยกระบวนการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ที่สามารถพิสูจน์ได้จริงแล้วยังได้องค์ความรู้ที่ลึกลงไปในเม็ดงาเม็ดเล็กๆนี้ด้วยนะครับ ที่นักวิจัยไทยคนหนึ่งคิดค้นจนประสบความสำเร็จได้รับคำชื่นชมการยกย่องจากชาวต่างชาติวันนี้คนเอเชียเลือดไทยได้รับการยอมรับในเวทีระดับโลกเลยนะครับ
ยอมเสียเงินบาทเพื่อป้องกันดีกว่าเสียเงินพันเพื่อรักษานะคะหันมาใส่ใจออมสุขภาพของตัวเราเองกันบ้างดีกว่าค่ะ
ใช่ครับ
และอย่ามองข้ามความคิดความสามารถของคนไทยที่ชาวต่างชาติต้องหันมาถูกใจและกดไลค์ให้ไทยแลนด์ค่ะ
ถ้าเราเกิดเป็นคนแล้ว ไม่มีคุณค่าก็ต้องอายงา งามันมีนิดเดียวยังมีค่ามหาศาลนะโยมนะ